หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาท ซื้อ สิบห้า ลังแถม บี วัน มูลค่าหกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อ สามสิบ ลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสาม ล้านบาท ซื้อ ห้าสิบ ลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชน เพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
กลับเข้าสู่รายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กับดิฉันวีวิภาค่ะ คุณกายคะต่อกันเลยดีกว่าค่ะ การทำอาชีพเครือข่ายมีบุคคลอยู่สองประเภท
ครับ
คือบุคคลที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จเขาต้องทำกันยังไงบ้างคะ
ครับ คือคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนี่ ผมต้องยกความดีความชอบนะถือว่าเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ
ค่ะ
บางคนบอกเอ้ยพันธุ์พิเศษได้ไง
ค่ะ
อ่ะคนเนี่ยนะ จากไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
พอมีคนไปนำเสนอเขาเรียกไปพูดคุยแหละ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยมาทำอาชีพแบบนี้สิเพราะชีวิตคุณแบบเดิมๆมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วลองมาเอาเวลาว่างๆมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องอาชีพเครือข่ายขายตรง
ค่ะ ค่ะ
พอคุยคุยไปคุยมาเขาให้ความสนใจ
อืม
พอเสร็จแล้วก็เดินเข้ามา พอเดินเข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จทันทีทันใดนะมันก็ต้องมาทำความเข้าใจซะก่อนว่า
อืม ค่ะ
เอ้ยไออาชีพที่ว่านี้มันเป็นอย่างไรเขาก็คือมาเรียนรู้มันก็จะมีคุณครูหรือคนเขาเรียกว่าอาจารย์คอยฝึกอบรมสอนว่าสินค้ามันเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แผนการจ่ายผลแต่ตอบแทนเป็นอย่างไร
ค่ะ
วิธีการทำงานมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
พอเราเรียนรู้ปุ๊บ สอนทฤษฎีกับปฏิบัติมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็ลงมือไปปฏิบัติทำอย่างที่อาจารย์สอนนี่แหละใช่ไหมเพราะเขาจะมีการฝึกอบรมอยู่เรื่อย
ค่ะ
ไปลองทำดูปุ๊บ
อืม ค่ะ
ทำผิดทำถูกอยู่เรื่อยแหละคนน่ะนะแต่คนประเภทนี้นะไม่เขาเรียกไม่ลดละความพยายาม
อืม
ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า
ค่ะ
ถูกคนปฏิเสธมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนอับอายมาไม่รู้กี่ครั้งใช่ไหม
ค่ะ
อาศัยหน้าด้านเขาว่านะ
ค่ะ
ก็มาเรียนรู้มาเติมอาวุธใหม่เขาเรียกอาวุธทางปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ก็มาถามอาจารย์นั่งถามแม่ทีมมาเออตอนนี้มาเจอปัญหาแบบนี้เขาก็ให้คำแนะนำไปลงมือไปทำอีกใช่ไหม
ค่ะ
ทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ในที่สุดอาจจะฟลุก
อ๋อ
ขายได้ชิ้นหนึ่งหรือแนะนำคนมาปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
มาฟังปุ๊บไอ้คนนั้นดันโอ้โหแบบเข้าใจง่ายกว่าเราอีกใช่ไหม
อืม
เราพูดพูดง่ายๆแบบซื่อบื้อกว่าเขาอ่ะไอ้คนที่เราชวนมาดัน พูดภาษาชาวบ้านแล้วโอ้ฉลาด
ค่ะ
get idea เลยเข้าไปปุ๊บโอ้ไปซื้อสินค้าทีล็อตใหญ่เลยเอาแล้วคราวนี้เกิดเขาไปแนะนำคนอื่นมาโอ้กลับมีความสามารถมากกว่าเราอีกเห็นไหมจังหวะดีไง
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่มันเป็นไปได้อะอาชีพเครือข่ายขายตรงแต่ว่าเราอย่าลดละความพยายามเด็ดขาดนะ
ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในการสร้างเครือข่ายขายตรงแต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นในเขาเรียกใจฟอเมื่อไหร่
ค่ะ
ใจฟอห่อเหี่ยวเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
ตายเลยนะพูดถึงนะโอกาสสำเร็จมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ งั้นปัจจัยหลักสำคัญก็คือการทุ่มเทและทำอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม แล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งในคนที่ไม่ประสบความสำเร็จล่ะคะ
ครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่บอกอ่ะ เข้ามาปุ๊บพอมาเจออุปสรรคตอนแรกโอ้ฝันหวานน่าดูเลย
ค่ะ
เพราะว่าแม่ทีมทำแล้วบอกว่าโอ้ยทำแล้วรวยง่ายๆไม่ยากเลยเลย
ค่ะ
แต่พอฟังดูแล้วมันเคลิ้มไงเคลิ้มแล้วเกิดความฮึกเหิมบรรยากาศพาไป
ค่ะ
แต่พอเรากลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วมันบรรยากาศไม่พาไปเนี่ยใช่ไหมไปเฮ้ย
ค่ะ
กล้ามั่งไม่กล้ามั่งกล้ากล้ากลัวกลัวเอ้ยไม่เอาดีกว่าอายไม่เอาอะอาย ขายตรงอุ้ยอายทำหน้าแบบอายอะเขินอะพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
ไอ้แบบนี้ในที่สุดก็เดินจากไปไม่สำเร็จไงมันไม่หน้าด้านนะนะคนรวยทุกคนผมจะบอกให้นะ
ค่ะ
หน้าด้านหมด หน้าด้านด้านที่จะทำไง ด้านที่จะทุ่มเทไม่ใช่ด้านด้านไปขอนะ
ใช่ค่ะ
หน้าด้านที่จะทำหน้าด้านที่จะทุ่มเทฝึกปรือวิทยายุทธอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องไงในที่สุดก็จะค้นพบความสำเร็จด้วยกลไกของมันเองนะครับ
งั้นคนที่ล้มเหลวส่วนมากคือเกิดจากการท้อแท้ในจิตใจของตัวเอง จิตใจไม่เข้มแข็งเหรอคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
ครับ แน่นอนอยู่แล้วคืออุปสรรคไง
ค่ะ
คนเราเวลาเจออุปสรรคอะไรแล้วแต่นะมันจะห่อเหี่ยว
ค่ะ
นี่ก็เรียกว่าพื้นฐานของความล้มเหลวเลยนะ
ค่ะ
แต่หลายๆคนนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ
แต่เขาฮึดไงมีลูกฮึดสู้ ไม่ยอมแพ้ชะตาชีวิตสักอย่างใครจะทำไม เมื่อยอมแพ้มันก็แย่แย่หนักเข้าไปอีกแต่เราฮึดฮึดสู้ไง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้สักอย่างใครจะทำไมอ่ะใช่ไหมเราก็เลยต่อสู้ต่อสู้ทำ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 ในที่สุด มีโอกาสชนะบ้างเนี่ยก็คนโอ้โหแบบมั่นใจเชื่อมั่นก็มาซื้อสินค้าคนอื่นก็เชื่อมั่นก็มาร่วมกันเห็นไหมมาร่วมกันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นคือเรื่องสะสมความสำเร็จอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดเราก็จะพบชัยชนะไม่มากก็น้อยนะครับ
แล้วบางคนก็มีข้ออ้างว่าแม่เกิดจากแม่ทีมไม่ดูแลบ้าง upline ไม่ดูแลบ้างนี้อาจจะใช่ไหมคะในส่วนนี้
ครับ คือเราอย่าไปให้ความสำคัญกับคนอื่นให้มากนัก
ค่ะ
ขนาดตัวเราเองยังไม่ดูแลตัวเราเองเป็นหลักเลย แล้วจะฝันหวานให้คนอื่นมาดูแลตัวเราเป็นหลักได้ไงอ่ะ
ค่ะ
ไอ้นั่นมันแค่ของแถมนะผมจะบอกให้นะ คนอื่นเนี่ยเป็นแค่ของแถม ผมพูดเสมอนะ เราต้องบัญชาการความสำเร็จด้วยตัวเราเองประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนอื่นแค่ดาราตัวประกอบ การทำอาชีพอะไรแล้วแต่นะเราต้องเป็นพระเอกในเรื่องแบบนั้นเลยถามว่าพระเอกเหนื่อยไหมอ้าวเหนื่อยสิใช่ไหมเพราะเราเป็นพระเอกนี่เรามีบทเด่นนี่ก็ต้อง
ค่ะ
action เต็มที่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราโอ้แบบเป็นพระเอกแต่ไม่ทำอะไรเลยอาจจะเรียกว่าพระเอกได้ไงอ่ะใช่ไหมมันก็ไม่ได้ไงพระเอกนางเอกมันต้องเหนื่อยหน่อยในที่สุดนะนะเราก็จะค้นพบความสำเร็จด้วยกลไกของมันเองอ่ะขอให้เราเหนื่อยมั่ง
ค่ะ
ความสำเร็จไม่มีทางได้มาแบบไม่เหนื่อยหรอก
ค่ะ
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยเราเข้าใจวิถีชีวิตตรงนี้ซะก่อนนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนถ้าอีกมุมหนึ่งในส่วนของปัจจัยในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเนี่ยค่ะ อาจจะมีมีผลเกี่ยวข้องกับในส่วนนี้ไหมคะ
ครับ สินค้ามันเป็นตัวไกเป็นตัวกลไกเขาเรียกว่าอันดับสองรองลงจากตัวเรา
ค่ะ
คือตัวเราเป็นกลไกหลักเลย ถ้าเกิดเราไม่ ไปอาศัยเขาเรียกบริวารในเรื่องอื่นเป็นตัวตั้งเนี่ยแต่ตัวเรามันไม่มันไม่เขาเรียกไม่ใช่คนลุยเลยก็ไม่สำเร็จนะแต่ถ้าเกิดเราโอ้โหมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลยแล้วก็ทำด้วยนะเชื่อมั่นอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องลงมือทำด้วยแล้วสินค้าดีด้วยบริษัทส่งเสริมเติมเต็มในการทำตลาด
ค่ะ ค่ะ
ส่งเสริมทุกรูปแบบเลยเนี่ยโอ้จะทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะถ้างั้นในส่วนนี้ก็บอกว่าคุณกายบอกว่าการส่งเสริมการตลาดจากในส่วนของบริษัท ต้องมีอย่างไรบ้างนะคะ ในภาวะที่การแข่งขันรุนแรงอย่างนี้
ครับ การส่งเสริมในเชิงการตลาดบริษัทก็คือจัดเต็ม
ค่ะ
ในเรื่องการอบรมส่งเสริมงบประมาณส่งเสริมการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมทางด้านสื่อมันต้องครบเครื่องนะจะไปส่งเสริมด้านหนึ่งด้านใดนะไม่มีทางสำเร็จได้หรอกเพราะว่าการแข่งขันแบบนี้นะมันต้องเป็นมวยครบเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกผู้ประกอบการหรือนักบริหารเนี่ยต้องลำหักลำโค่นดี
ค่ะ
ไม่แค่พูดจาหวานอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินหรอกคนอ่ะ
ค่ะ
คนขายตรงอย่าคิดว่าเขาโง่นั่นเองนะโอ้พูดเพราะหวานเชียวใช่ไหมอยากได้เงินเขาดิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีน้ำใจเขาเรียกไม่มีจิตใจความจริงใจเป็นต้นทุนเป็นฐานหลักแบบนี้ใช้ได้ไม่นานนะ
ค่ะ
คุณจะต้องลำหักลำโค่นถึงลูกถึงคนทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้สมาชิกเขาทำงานง่ายขึ้นกว่าเดิมอ่ะไม่ใช่โอ้ให้เขาปากหวานอย่างเดียวให้เขาไปหากินเองงี้ไอ้แบบนี้ก็ไปไม่รอดนะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีอัตราในช่วยกันทั้งในส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็ส่วนของแม่ทีมด้วยเอยของของสมาชิกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ทุกอย่างมันต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันนะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้วิถีชีวิตคนเนี่ยจำไว้เลยนะ
ค่ะ
ใครก็ตามฝันหวานให้คนอื่นช่วยช่วยช่วยชาตินี้ไม่มีคนช่วยคุณตลอดไปหรอกเขาช่วยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะ ไม่มีทางจะช่วยแบบโอ้โหแบบตลอดเวลาเลยเป็นไปไม่ได้นะสังเกตเราในเวลาเราโตขึ้นมาพ่อแม่ช่วยเราตลอดหรือเปล่าไม่มีนะเขาช่วยระดับหนึ่งเท่านั้นเองฟูมฟักมาตอนที่เราไม่มีศักยภาพ
ค่ะ
ที่ช่วยเหลือตัวเองพอเราโตมากขึ้นปุ๊บเราก็ต้องช่วยหาเลี้ยงตัวเองสร้างครอบครัวด้วยตัวเราเองเราต่างหากที่จะไปช่วยเหลือครอบครัวใช่ไหมเพราะเราทำงานมากกว่าเขารู้มากกว่าเขายังจะไปขอพึ่งใบบุญพ่อแม่อยู่ เขาเรียกอายุก็มากขึ้นความรู้ก็ไม่มีงานก็ไม่ได้มีอะไรเลยใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณกายคะ แล้วคนที่ล้มเหลวแล้วเขาอยากจะประสบความสำเร็จบ้างเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างคะที่เขาก้าวเข้าไปได้
ครับ ง่ายมากๆเลยนะ ผมจะบอกวิธีการแบบเทคนิคไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย เมื่อคุณทำแบบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะไม่เป็นต้องเป็นเครือข่ายขายตรงหรอก
ค่ะ
ทั้งปีทั้งชาติคุณเคยทำอาชีพแบบนี้แบบเดิมๆมาตั้งนานแล้ว ชีวิตคุณก็ไม่ได้ไปรวยขึ้นเลยเลยใช่ไหมก็อยู่ไปงั้นๆน่ะ คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเมื่อแบบเดิมๆมันมันไม่รวย
ค่ะ
เราก็ต้องเพิ่มเติมหน่อยสิ หาใหม่ๆมาทำบ้างสิเดิมๆก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะเพียงแต่ให้เวลากับตัวเองเพิ่มมากขึ้นหน่อย อย่าไปขี้เกียจสันหลังยาวให้มากนัก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบนี้ไม่มีทางบุญหล่นทับเท้าไม่มียุคนี้ ต้องทำงานเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่าหาช่องว่างช่องทาง บางคนบอกเอ้ยยังไม่มีงานเลยทำเลย
ค่ะ
ก็ไปหาเรียนรู้สิใช่ไหม
ค่ะ
ไปอ่านหนังสือมั่งดูทีวีบ้างฟังข่าวบ้างอันไหนมันสนน่าสนใจปุ๊บก็ไปไปเรียนรู้การเรียนรู้เนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มเติม ไม่แบบเดิมๆนะไอ้แบบเดิมๆเราไม่เพิ่มเติมความรู้ ความรู้เนี่ยคือจุดสำคัญที่สุดที่เราจะต่อ ต่อความสำเร็จให้กับตัวเราเองแต่ถ้าเกิดเราอยากรวย ไม่แสวงหาความรู้เลยก็อยู่แบบไปวันแบบนั้นแหละความรู้ไม่มีแล้วมันจะไปรวยได้ยังไงใช่ไหมไปรวยกับผีอะไรอ่ะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องมีความรู้เหมือนเขาเรียกว่าคนเราเมื่อมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะความคิดมันจะเกิด มันจะเกิดไอเดียเพิ่มมากขึ้นนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละเมื่อไอเดียมากเพิ่มมากขึ้นปุ๊บเราก็ลองลองเออลองทำดูสิ
ค่ะ
มันดีไหม ยอมไปทำเออเขาบอกว่าอาชีพขายตรงดีเอาลองไปทำดูสักหน่อยดิไปทำสักตั้งก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ
ปฏิเสธได้ไงยังไม่ทำเลยบอกว่าไม่ดีได้ไงอ่ะ
ค่ะ
ไปทำซะก่อนว่ามันจะตายเปล่าถ้าทำแล้วไม่ตายแสดงว่าดีใช่ไหมคิดง่ายๆแบบนี้แหละในที่สุดก็จะค้นพบช่องทางเองนะครับ
ค่ะ วันนี้เราได้แง่คิดดีๆจากคุณกายไพลินซึ่งต้องขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ